จริงๆสิ่งที่ตอบบ่อยที่สุดเลยก็คือว่าเอ่ออย่า อย่าทำงานเขียนเพียงอย่างเดียว
อืม
ต้องมีอาชีพ
อืม
อื่นเสริมด้วยทำด้วย แล้วก็มีเวลาค่อยเหมือนกับค่อย
ค่อยมาเขียนใช่ไหม
เพราะเรา
เออค่อยค่อยมาทำงานเขียน
อืม
อืม
คืออย่างนั้นอย่างนั้นอาจจะ
ตอนนั้น
healthy กับกับ
กับตัวผลงานด้วยแล้วก็และผลงานด้วยอืม
สุขภาพชีวิตของของ เออ ของตัวเองดีที่สุด
การดิ้นรนในช่วงต้นของชีวิตอ่ะแม้ว่ามันจะลำบากนะมันให้บทเรียนบางอย่างกันนะ
อืม
เออว่าเราจะดีลกับมันยังไงที่จะผ่านไปได้ในแต่ละวันแต่ผมคิดว่าไอ้ตัวทักษะอันนึงในการที่จะมีชีวิตรอดเพื่อจะทำงานที่เรารักอ่ะ
อืม อืม
มันก็มีคุณค่าที่มันเป็น
อืม
value อันหนึ่งกันนะ แบบ
อืม
ช่วงที่ผมอ่าผมก็ต้องไปไปเป็นอาจารย์เพื่อจะได้เงินมาบางส่วนเพื่อจะเขียนหนังสือหรือซื้อหนังสืออะมันก็ทำให้เราได้ความรู้ระหว่างทางเนาะได้เจอคนที่หลากหลายได้อะไรเงี้ย